ไม่ลง rebound ได้เร็ว ปุ้ยน้องปุ้ยเบอร์ 4เป็นทีมจากอุดรนะครับนักกีฬาจากอุดร มาร่วมแข่งขันสนุกสนุกกัน เกม ขอ เบอร์ 4เกมตั้งใจยิง3คะแนน เดี๋ยวป้าแดงลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ เบอร์ 4ปุ้ยให้พี่โอมไก่ย่าง ปีชานะครับเจ้าของไก่ย่างปีชาสวนเกษตร พี่ยอดส่งให้ เทคไม่ลง ปุ้ยลำเลียงบอลขึ้นมา ต้องให้เยี่ยมเยี่ยม
โดน โอ้ย
ว้าวโดนที่เยี่ยมเยี่ยมพี่ปุ้ย เยี่ยม
โอ้พ่อง อย่า
เข้าไม่ได้ต้องหมุนออกมา ปุ้ย
สั่น